สวัสดีค่ะทุกคนโบตั๋นอเมริกาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนวันนี้นะคะมีอะไรแปลกตาไหมคะ นี่ค่ะก็คือวันนี้นะคะตั๋นจะมาไหว้เจ้าที่ไหว้เจ้าที่นะคะก็คือตั้งแต่ย้ายบ้านเข้ามานะคะหรือว่าจะเป็นบ้านหลังเก่าหรือบ้านหลังใหม่นะคะยังไม่เคยไหว้เจ้าที่ที่ไหนเลยนะคะทีนี้พอย้ายมาบ้านหลังนี้นะคะก็เลยคิดว่าจะลองไหว้เจ้าที่นะคะไม่รู้ว่าจะเป็นเจ้าที่ฝรั่งหรือเจ้าที่ไทยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องอาคารนี้นะคะบ้านหลังนี้นะคะก็อยากให้เราสองคนได้อยู่ได้ราบรื่นนะคะทำอะไรก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆแล้ววันนี้นะคะก็จะมาสอนฝรั่งไหว้เจ้าที่นะคะ ฝรั่งก็ไม่เคยไหว้นะคะทุกคน แล้ววันนี้แต่ก็มีของไหว้เจ้าที่ก็มีแค่ส้มนะคะแล้วก็แอปเปิลแล้วก็กล้วยค่ะแล้วก็มีน้ำเปล่าแค่นี้ค่ะเพราะว่าไม่ได้มีดอกดอกดาวเรืองหรือว่าน้ำมะพร้าวหรืออะไรที่เป็นของสิริมงคลที่บ้านเราหาได้ง่ายๆค่ะเราก็หาเท่าที่เราหาได้เนาะแล้วก็มีธูปค่ะแต่ก็ดูในเน็ตค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาไหว้ดอกละเท่าไหร่เคยไหว้อยู่บ้านแบบว่าศาลเจ้าที่ศาลหนึ่งก็ประมาณเก้าดอกอีกศาลหนึ่งก็ห้าดอกแต่ในอินเทอร์เน็ตบอกว่าให้ไหว้ประมาณห้าดอกเทียนคู่หนึ่งแต่ว่าแต่ไม่มีเทียนนะคะมีแต่ธูปก็จะไหว้แต่ธูปเนาะก็คงไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าตันไหว้ด้วยความศรัทธาด้วยความที่เรามาไกลบ้านนะคะตันก็อยากไหว้เจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือที่รักษาเราเนี่ยค่ะให้เขาดูแลแล้วก็ปกป้องเราไม่ต้องมีของอะไรที่ perfect มากถึงจะต้องไหว้ได้นะคะเราก็ไหว้ด้วยใจด้วยความศรัทธาของเราเองนะคะวันนี้โอเคค่ะทุกคนยังไงเดี๋ยวเรามาไหว้กันเลยเนาะ คำไหว้ตันก็มาดูมาจากในเน็ตนะคะทุกคน นั่งเป็นไหมอ่ะ นั่งเหยียดขาผู้ใดพานางไหวพาเหยียดขาไปนี่
What?
แต่หอมมากเลยนะคะ สอนฝรั่งไหว้เจ้าที่ฝรั่งค่ะ ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทางดิฉันนางสาวรัตนพรฟีลิงและนายเจอร์มี่ฟีลิงวันนี้วันดีของข้าพเจ้ารวมทั้ง วันนี้บ้านบ้านเลขที่ที่อเมริกาที่รัฐเวอร์จิเนียนะคะบ้านหลังนี้ที่อาศัยอยู่ก็
เราจะทำการขอขมากรรมแก่ท่าน หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าและแฟนได้ทำผิดพลาดไป ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่รู้และไม่รู้ก็ดี ขอท่านเมตตาและอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าและแฟน และโปรดช่วยให้ข้าพเจ้าอยู่ที่บ้านเลขที่นี้ อยู่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุข ราบรื่น เงินทองไหลมาเทมา ขอทำสิ่งใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งร้ายๆก็ขอให้แคล้วคลาดพลาดไป
ด้วยศรัทธาของลูกด้วยเถิดสาธุ สาธุ
Satuk, Satuk.
สาธุ
That's it?
Yes, and then put on this.
อืม
So cool. And why do you stick it in there for?
For let who protecting us, Buddha, and whoever protecting this house, protecting this big building, like a ghost, night ghost, who love us to eating this. After the stick is gone, we can pray and say we wanna eat this to get lucky.
So the stick have to burn all the way down?
Yep.
Oh my gosh. That's a lot.
Okay, เป็นสาธุ
Okay. Satu, Satu, Buddha.
สาธุสาธุ
Satu.
ฝรั่งรู้จักสาธุนะคะทุกคน
Wow.
You can have to put it outside. What do you think?
Uh, it's okay. Just remind you of temple. It's not too bad.
ฝรั่งบอกว่าไม่ต้องเอาไปตั้งด้านนอกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวธูปดับ เพราะว่ามันหนาวมากค่ะ อากาศติดลบค่ะ ลบสองลบหนึ่ง ก็เลยทำในบ้าน ในบ้าน
Coughing. สวัสดีครับ
ก็เราก็ไหว้ในฐานะที่เราอยู่ต่างประเทศไหว้ที่เราที่เรามีเนาะทุกคนถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เราก็ไหว้ด้วยใจที่ศรัทธาแล้วก็อยากให้แฟนฝรั่งได้เรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็เข้าใจความเป็นเราด้วยนะคะ ก็ไหว้ด้วยความศรัทธาเนาะทุกคนขณะที่เรากำลังรอธูปหมดนะคะ ตอนนี้ตันก็จะพาทุกคนมาทำชาไข่มุกกินเองที่บ้านนะคะ ชีวิตในอเมริกาชีวิตในต่างแดนก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะ นี่ค่ะตันซื้อชาไข่มุกห่อใหญ่มาเลยนะคะ ห่อนี้นะคะ หนักประมาณเกือบ สามพัน กรัมอะซื้อมาราคา สิบ ดอลลาร์ค่ะ หรือประมาณ สามร้อย บาทบ้านเราอะเนาะ ต้องต้มประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วตันก็ซื้อชาไทยมาค่ะ ชาไทยที่มันสำเร็จเลยแล้วก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็กินเลยนะคะ ฝรั่งชอบ แต่ฝรั่งไม่ชอบชาไข่มุก พาทุกคนมาทำชาไข่มุกกินเองที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูค่ะว่ามันจะอร่อยเหมือนเราไปซื้อที่ร้านหรือเปล่านะคะ ไปกันดูกันค่ะ มันแน่นมากเลยนะคะ ทุกคน ซองมันเนี่ยแน่นมากเลย แข็งมาก ตีหัวหมาตายเลยนะนี่ คนว่าเหมือนอะไรคะ ตันว่ามันเหมือนอาหารหมามากเลยนี่ <laughs> ตันไม่เคยทำค่ะทุกคน นี่ครั้งแรกนะ ทำไมมันเป็นผงละเอียดอย่างเงี้ย เราต้องเอาไปต้มเลยใช่ไหม
เดือดปุดๆเลยค่ะ ต้มมาประมาณสิบนาทีแล้วนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้
พอต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีให้มันเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างเมือกออกให้หมดนะคะ ล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ ตันไม่มีน้ำตาลทรายแดงเนาะ ตันขอใช้น้ำตาลทรายขาวแล้วกัน จะไม่ใช้เยอะนะคะ พอให้มันหวานแค่นี้พอนะคะ น้ำผึ้งค่ะ เพื่อไม่ให้มันเหนียวนะคะ ใส่ลงไปเลย หวานด้วยแล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะคะ แต่ไม่ชอบให้มันหวานมากเนาะ ก็ใส่ไม่ได้ใส่เยอะ
โอ้ความฝันของคนรักไข่มุกเลย
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ชิมสามเม็ด อืม เคี้ยวหนึบติดฟันมากเลยค่ะ หอมน้ำผึ้ง ไม่หวานมาก อร่อย เดี๋ยวเราเอาไปใส่ชาไทยกันนะคะ เยี่ยม ค่ะทุกคนตันก็ได้นำผลไม้นะคะ ลาเจ้าที่แล้วก็ขอรับผลไม้ต่อจากเจ้าที่เพื่อจะมารับประทานต่อให้เป็นสิริมงคลของเราสองคนนะคะ นี่ค่ะ ตันขอปอกส้มนะคะทุกคน เปลือกมันหนามาก มันไม่สามารถใช้มือที่จะดึงเปลือกออกได้นะคะ เปลือก คือจะซื้อครั้งนี้ครั้งเดียวเราก็จะไม่ซื้ออีกนะคะ แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ แล้วก็กล้วย Which one you try first? Apple.
Apple.
Yeah. Let me tell you, this we eating after we pray and ceremony because we wanna get lucky. We believe when we eat after Buddha or like who eating this, we eat after them, then we get lucky in life and have good life.
Nice.
แล้วเราจะมาถามความรู้สึกฝรั่งดูนะคะว่าการไหว้เจ้าที่ครั้งแรกของเขาเป็นยังไงบ้าง คือก่อนที่ตันจะให้เขาถือธูปอะค่ะ เขานับถือศาสนาคริสต์เนาะ แต่ก็ถามเขาอยู่ว่าเธอสามารถถือธูปได้ไหม มันจะโอเคไหมกับศาสนาเธอ นางก็บอกว่านางโอเคไม่เป็นไรถือได้ ก็ก็เลยให้ถือนะคะ ไม่ใช่ว่าตันบังคับเขาหรือว่าตันตั้งใจจะให้เขาทำแบบนั้นนะคะ ตันก็ถามก่อนว่าเขาจะโอเคที่จะทำพิธีกับตันไหม เขาก็โอเคนะ ตันถึงเขาให้เขาทำ ทีเด็ดของเราค่ะ ทำตั้งนานค่ะ เป็นชาไทยนะคะ ไข่มุก ไข่มุกครึ่งถ้วยแบบสะใจมาก ทำกินเองมันดีอย่างนี้แหละค่ะ อยากใส่เท่าไหร่ใส่ไปเลยนะคะ คนรักชาไข่มุกนะคะ ย่อมจะเข้าใจดีนะคะ Thai tea babe you not want boba right?
No.
Yeah, you drink on the top, okay? ฝรั่งไม่กินไข่มุกนะคะ กินแต่ชา
Mmm. แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวลองไข่มุกเราค่ะ อืม อือหือ
Too much?
เต็มปากเต็มคำมาก อร่อยค่ะ ลองไปทำกินดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาถามฝรั่งดูว่าเขาความรู้สึกยังไงค่ะ I have question for you.
What?
How you feeling and what you thinking when I pray for that ceremony?
Oh, so it's uh, really nice. Good to uh, pray for a new house and new things.
You never do it, huh?
No, it's nice.
Yeah.
I like it.
ความที่ตั๋นไกลบ้านด้วยก็อยากที่จะไหว้เพื่อที่จะให้ตัวเองสบายใจค่ะสำคัญเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อร่อยมากเลยค่ะ ชาไข่มุก พร้อมกับพิธีไหว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ตั๋นกับแฟนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Let it go. Goodbye.